คณะสื่อมวลชนจากหลายสำนักติดตามทำข่าวการเตรียมความพร้อมของนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยระหว่างเดินทางไปฝึกซ้อมที่ศูนย์กีฬา Richcraft Recreation Complex ชานกรุงออตตาวาประเทศแคนาดาซึ่งเป็นช่วงโค้งสุดท้ายของการลงสนามนัดแรกในการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกหรือ Women's World Cup 2015 ในกลุ่ม B ที่จะเริ่มฟาดแข้งในวันอาทิตย์นี้ครับ เช่นเดียวกับทีมสื่อมวลชนจากประเทศนอร์เวย์ซึ่งเป็นทีมคู่แข่งขันของไทยในนัดเปิดสนามก็ส่งทีมข่าวติดตามความเคลื่อนไหวรวมทั้งสัมภาษณ์คณะผู้ฝึกสอนและนักเตะทีมชาติไทยในช่วงของการแถลงข่าวหลังการฝึกซ้อมซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่มีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการของทีมชาติไทย
จากนอร์เวย์นะครับ มีความคาดหวังเกี่ยวกับเกมที่เราจะแข่งกับนอร์เวย์อย่างไรบ้างครับ
นะคะการเล่นกับทีมชาตินอร์เวย์ถือว่าเราคงได้เจอประสบการณ์ ที่ยิ่งใหญ่นะคะแล้วก็เราก็เตรียมความพร้อมที่เราจะเล่นกับทีมที่ดี
Against Norway,
เช่นเดียวกับสำนักข่าว Fox News จากอเมริกาและผู้สื่อข่าวของเนเธอร์แลนด์ก็ให้ความสนใจส่งผู้สื่อข่าวสัมภาษณ์นักเตะไทยอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะในประเด็นที่ถูกมองว่าทีมชาติไทยนั้นเป็นม้านอกสายตาในการแข่งขันครั้งนี้และจะต้องพบกับศึกหนักจากทีมแกร่งของแอฟริกาไอวอรี่โคสต์รวมทั้งทีมชาตินอร์เวย์และเยอรมนีซึ่งทั้งสองทีมก็เคยคว้าแชมป์โลกมาแล้ว
ประสบการณ์จากการเล่นในทีมระดับโลกเนี่ยมันเหมือนแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่เพราะว่า ทีมชาติไทยเนี่ยมาครั้งแรกนะคะแล้วก็คิดว่าการได้เล่นกับทีมที่ดีที่สุดเราก็ต้องมีการเตรียมทีมให้ดีที่สุดเพื่อจะเล่นให้ดีที่สุดเหมือนกัน
พวกเรามาถึงขั้นนี้แล้วเราก็มาสูงสุดแล้วเราเหลือลงไปทำหน้าที่ให้ดีที่สุดในสนาม พวกเราไม่ต้องคิดอะไรมาก ลงไปทำหน้าที่ตรงนั้นให้ดีที่สุด แล้วโชว์ศักยภาพออกมาให้เต็มที่ และผลออกมายังไงพวกเราก็ต้องรับได้
ขณะที่นักเตะไทยอย่างธนัฐถาชาวงศ์ศูนย์หน้าทีมชาติไทยที่เล่นในลีกอาชีพของสวีเดนซึ่งได้โอกาสกลับมารับใช้ชาติในฟุตบอลโลกครั้งนี้หวังว่าจะใช้ประสบการณ์ของเธอในการเล่นในยุโรปให้เป็นประโยชน์กับทีมให้มากที่สุด รวมทั้งขอให้ชาวไทยทั่วโลกส่งกำลังใจช่วยให้พวกเธอทำหน้าที่อย่างดีที่สุดในการแข่งขันครั้งนี้ครับ
ประสบการณ์ที่ได้รับนะคะก็จะ ไม่มากก็น้อยที่เราจะสามารถนำมาช่วยกับทีมชาติไทยได้ค่ะเพราะว่า ก็มีโอกาสได้เล่นกับอดีตทีมชาติบราซิลได้เล่นกับอดีตทีมชาติสวีเดนอะไรอย่างเงี้ยก็เคยเจอกับเขา ในช่วงเวลาที่ไปเล่นลีกที่นู่นนะคะ ค่ะฝากถึงแฟนบอลชาวไทยทุกคนนะคะไม่ว่าจะอยู่ที่สวีเดนหรือว่าประเทศใกล้เคียงอเมริกาหรือว่าที่ประเทศไทยนะคะหรือทั่วโลกเลยที่ติดตามพวกเราอยู่ก็ขอให้ส่งแรงใจมาเชียร์ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยเยอะๆนะคะหนึ่งกำลังใจของท่านคือแรงผลักดันให้พวกเราวิ่งในสนามค่ะ
ขณะที่ภายในกรุงออตตาวานครหลวงของแคนาดา แม้บรรยากาศการจัดการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกครั้งนี้จะยังไม่ค่อยคึกคักมากนัก แต่ก็มีการเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันเกือบสมบูรณ์ 100% แล้ว ทั้งในด้านการลงทะเบียนนักกีฬา สื่อมวลชน การวางระบบรักษาความปลอดภัย และระบบการถ่ายทอดสด รวมไปถึงความพร้อมของสนามแข่งขัน ที่จะใช้สนาม TD Place Arena สนามกีฬาที่เพิ่งได้รับการปรับปรุงใหม่ ด้วยงบประมาณมหาศาลให้ทันสมัยมากขึ้น เพื่อรองรับการแข่งขันฟุตบอลระดับโลกรายการนี้โดยเฉพาะ ครับสนาม TD Place Arena แห่งนี้นะครับซึ่งมีความจุราวๆ 10,000 ที่นั่ง จะใช้เป็นสังเวียนฟาดแข้งของฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกในกลุ่ม B ในรอบแรกนะครับ โดยทีมชาติไทยจะใช้สนามแห่งนี้แข่งขัน 2 นัด ในรอบแรกโดยพบกับนอร์เวย์ในวันที่ 7 มิถุนายน และพบกับทีมชาติไอวอรี่โคสต์ในวันที่ 11 มิถุนายน ผมพินิจการตุลาชม Voice of America ภาคภาษาไทย รายงานจากกรุงออตตาวา ประเทศแคนาดาครับ